เมื่อไหร่100,000 บาทครับทันที หักภาษีหน้าที่จ่ายแล้วครับเงินสดๆที่รับไปประมาณไม่เกิน 2,700 ครับผมภาษีที่เราเยอะขนาดนั้น9ไม่9อยู่ตรงนี้ครับ จัดหนักเพื่อคนดู ใส่ยาง28ครับตอนนี้ จะเบิร์นถึงพรุ่งนี้เลยนะครับ ยัง ตบมือ จัดจำ จัดหนัก
เอาลงไม่ลง
ยางเก่า26ตอนนี้28ครับยังพูดไปเลยแหละ สเปคไม่ถูกของทางใครครับแต่รู้ว่ายางใหญ่ขึ้นอ่ะ คนขับชื่อคุณจ๊อบมนตรีครับคนชี้เป้านี่คุณแจ็คครับ เมื่อกี้มาสะกิดผม ยังไม่จบไอ้โก้ เดี๋ยวจัดหนักให้ดู100,000โดนพี่แน่นอนนี่ ผมอยากจะบอกพี่แจ็คว่า ถ้าพี่แจ็คได้แสนพรุ่งนี้ผมจะเอาอะไรแดกครับพี่ครับ เงินเดือนผมทั้งนั้นนะพี่ครับ ไม่เป็นไรผมยอมอดข้าวเพื่อ9 วินาที
เรามาชนนี่ปุ้ง <laughs> เอาลงไม่ลง
9 วินาทีท่องไว้ในใจครับ9 ทีวะ 10.0 มา2 ทีแล้ว99ก็ได้เงินแสนอ่ะเอา
พันล้านมา
100ลง100
วอลเผาขาด
สุดสิ่งสุดประเทศ มันจับมา60 ฟุตดี9 9 9 9